สีสันน่ากินพอดีนะครับ อืม เหนียวนะครับ ถ้าไม่มีฟันนี่เคี้ยวไม่ได้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาใช้ชีวิตในกระท่อมอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะย่างหมูด้วยนะครับ ใช้ชีวิตในกระท่อมทับวันเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกเราหิวข้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาดูสับปะรด ว่าสับปะรดสุกหรือเปล่า สับปะรดมีเยอะอยู่นี่หว่า แต่ไม่น่าจะสุก เหมือนออดเหลืองๆหน่อยนึงนะครับ โอ้ลูกน้าสุก ใช่ปะวะ สับปะรดเยอะอยู่นะครับ อันนี้คือปลูกเองล้วนๆเลยนะครับ ลูกน้ำเหมือนสุกนะครับ มีไหมลูกที่สุก สับปะรดไม่น่าจะสุกนะครับ อย่าอ่อนเหลืองๆอยู่เดี๋ยวเรา ย่างหมูดีกว่านะครับ แล้วเราก็มาเก็บมะนาวนะครับ มะนาวลูกเยอะมากนะครับ มะนาวก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับลูกเยอะมากนะครับ นี่มะนาวล้วนๆนะครับ อันนี้ลูกใหญ่จง ตรงมันน่าจะรักไม่ได้ตรงตรงมันก็เลยห้อยหน่อยนึง ลูกใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราเก็บมะนาวเสร็จแล้วจะขึ้นไปที่กระท่อมต่อเลยนะครับ เก็บมะนาวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะกัดเดือขึ้นมาในกระท่อมนะครับ บรรยากาศร้อนมากนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกระท่อมลมมันก็จะพักเย็นๆหน่อยนึง ร้อนแบบผิดปกติเลยนะครับ อันดับแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือ กับชูรส อันนี้นะครับคือขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีนี่ไม่มีรสชาตินะครับ เนี่ย ยากยกเลยแล้ว เรียบร้อย บรรยากาศร้อนทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ใกล้สุกแล้วนะครับ สักพักก็จะได้กินแล้วครับ สีสันน่ากินพอดีนะครับ เดี๋ยวย่างอีกสักพักหนึ่ง ทีมงานก็นี่นะครับ มาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็สุกไปชิ้นหนึ่งนะครับ
วันเลี่ยไม่อูอ่ะ
แล้วก็จะได้กินแล้วนะครับ
เอาไว้
จ้าโซยาจ้า
เออ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะหาไปชิ้นๆก่อนนะครับ
เช่นนั้นแต่ว่าดีเลย
จับไว้ที่ชูเลยเอาถูกรอ
อ่ากินแล้วครับท่านผู้ชม
พร้อม แล้วก็หาไปชิ้นๆก่อนนะครับ มาดูรับยาเลย
ตัวเปิด
ไอ้นั่นนะคืออะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวคุยจะหน้าด้วยนะ
อืม
บ่เลยครับ
เดี๋ยวน่าจี้อะไรแหละ
น่าจริงอ่ะ ตัวไอ้เบลดูด้วย อร่อย
อืม
วิโล
ขวา
นุ้ยอ่ะ
มันต้องมางานจี้เลยงานแล้ว
ฮะ
งานจี้เลยงานแล้วมั้ง
อะไรล่ะ
อ่า
คิดแบบจะ อะไรล่ะ
เราเราวิดูแต่ นี่ทุเรียนอะไร
เลยเลย
อืม
งาชิโลอาชีพแบบเดียว
อืม
เนี่ย มันเอาพิซซ่าเพลิบเลย
นี่กี่เว้ย
ก็ได้เวลากินแล้วนะครับ
ไม่ใช่นะ
มา อร่อย อร่อยนะครับ หมูป่านะครับไม่ใช่หมูเลี้ยงนะครับ ถ้าหมูเลี้ยงอยู่ในบังนะครับอันนี้อยู่ในป่าก็คือหมูป่านะครับ ความกระจาย มา
ไว้
อืมอร่อย
นี่ครับ
ได้เวลากินแล้วนะครับ ยังไม่หมดหิวก็เลยกินก่อนนะครับ
อืม วิทย์ปลา
กำลังย่างอยู่นะครับ กินหมดไปชิ้นหนึ่งแล้วยังเหลืออยู่นะครับ ระหว่างรอ รอหมูสุกนะครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่
อร่อยแน่
ไฟไหม้ไฟไหม้
เลือดทุนไป
ไม่ได้
ไฟไหม้เฉยนะครับ
มานัดเตะ
กำลังย่างอยู่นะครับ
ไอ้วะ
ต้องรอสักพักหนึ่งก็จะได้กีละ เรากีเสร็จไปชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่ได้เชื่อ
อากาศร้อนไปด้วยแดดร้อนไปด้วยก่อไฟ
หวาน
ตอนนี้เกือบจะปีค่ายแล้ว
ได้เย็นบ่
อืม
เดี๋ยวรอ
ไป
มาแล้วนะครับ อันนี้ก็สุกไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ
ไปไป
แล้วก็เทใส่ไปแล้วนะครับ
โอเคครับ
หมูออกมาดาปีเลยนะครับ ที่ดังนี่คือสุกทะนั่งเลยนะครับ นะจริงก็เหลือประมาณนี้ครับ จะไม่ค่อยเหมือนนะจริงละ กลิ่นหอมทีเดียว มานั่ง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 
ไม่ฮะ ใช่ใช่ดูแล้วชวนเนี่ย
อืม เหนียวนะครับ ถ้าไม่มีฟันนี่เคี้ยวไม่ได้ครับ
โอ้โห
อืม
ไปเลยเดินก่อนเธอเรื่อยๆวะเธอเรื่อยๆเรื่อย
เนื้อเหนียวมากครับ
ๆเรื่อยๆเธอเรื่อยๆ
เป็นหมูป่านะครับ
วันที่ดอะ
อ่ะบะละ
อืมเหี้ย
อับเบตนี่
ละ
แล้วก็ได้เวลากินนะครับ
กู
เนื้อจะเหนียวไปหน่อยนะครับ ไอเหนียวที่หนังเฉยๆแต่เนื้อไม่ค่อยเหนียว ประมาณโลนึงนะครับ หมูป่าเราไปได้มาเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเอามาย่าง หน่อยนึง ไอ้ที่เหลือแล้วก็ เอาไป เอาไปเก็บที่บัง
ค่อยได้หน่อย
อันนี้ก็กีสาวอยู่นะครับ
อ๋อตาได้หน่อย นี่แหละ ได้เนาะ
ฝาเสียนะครับ
เอา
กรอบนอกนุ่มในนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ
เกิด
อร่อย
ก่อนหน้านุ่นไหนครับ ก่อนหน้านุ่นไหนก่อนนี้นี่แหละนะ
มา เดี๋ยวดูนะครับ
ดูนะฮะท่านผู้ชม เขากินเนื้อหมูเขากินแต่นี้
<laughs> อันนี้คือไอหน่อยนึงนะครับ ว่า
แรกแล้วเพื่อ
เดี๋ยวกินกันเลยนะครับ ย่อย
ว่าเจอแบบแต่ลูกน้ำนะ ว่าเจอ ไอ้โถโถไม่มา
ตอนนอนนุ่งในนะครับลงพักมาเย็นสบายดีนะครับ
มันนี่วะ
นึกว่าแต่ละวะ
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่า
ไปเลย อร่อยไหมครับ
มาฟ้าจะเสียนะครับ นี่คือเคี้ยวไม่ได้ครับ
หมดกินแล้วครับคนนี้กินไม่หยุดเลยครับ เต็มที่ครับ
เอาเลยไม่รู้วี
ก่อนนอนนุ่งใน
อร่อยเลยครับ
ถ้าไม่มีฟันนี่เคี้ยวไม่ได้ฮะ
ดูแล้วหิวครับขอกินด้วย
มีน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งไม่ได้ผสมกับแกไอนะครับ
อืมรสรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยครับผม
เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุด
สุดท้ายแฟนสวยนะครับ
มาเหลือชิ้นสุดท้ายละ
คลิปสุดท้ายกลับได้เข้าแล้ว
โคอือก็อยากจะกินเหมือนกันนะครับ แต่ดั้งไปหยิบไปก่อนโคอือก็เลยต้องนั่งดู ดูดิครับคนนี้ก็อยากจะกินนะชิ้นสุดท้าย ก็ยังไม่อิ่มนะ แล้วก็กินหมดเกลี้ยงไปที่เรียบร้อยนะครับ
แม้กระทั่ง เมล็ดพริกยังไม่มีเลยนะครับ
กินเสร็จแล้วก็จะไปเอา สับปะรดต่อนะครับ
นี่
เด้
มันในหรอกที่ที่กว่า
สับปะรดก็อยู่นี่นะครับ อีกบ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอ้เรื่องเราตาพลังตาพลังเตอ ไปเอาสับปะรดนะครับ สับปะรดไอ้เลิกตาพลังเตอแล้วเดียวบอดอะ ไปแล้วนะครับ ยะเออไม่ยะนะ เออ แล้วก็กีสับปะรดต่อนะครับนอกจากกีหมูไม่อิง
มีอาจจะเออ โอ้ยสีสียอดยอด
ได้กีสับปะรดด้วยนะครับ กระท่อมนี่มีครบทุกอย่างนะครับ
โอ้เอาสุก
ไป let's go
สุกจากเต็มที่เลย สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ปลูกเองนะครับ
ปลอดสารพิษด้วยนะครับ
ไป
จะทุระบะขอ
โคละโคโอ้ยเนาะทีเดียว
เอ็นบุกากลอดเนี่ยนั่น
bukan bukan ya bukan
บุกาปาสุละ
Wara padi bunga lah.
แล้วก็กีสับปะรดต่อนะครับ กินหมูไม่อิ่มนะครับ
มาเสียจือสัตว์
หืม
อืม
แรงเลย
นี่แหละ
อ่ะเชยอย่างนี้ ลูกชาติออกมาประมาณไหน อร่อยไหมอร่อยไหม
หวานครับผม
หน่อเบ้าอร่อยไหมอร่อยไหม
อะไร หาย เจนี่
อร่อยนะครับ
หวาน
หวานชิหาย
เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ
เลยแค่นักชิมนะครับโอ้โหเฮ้ยดูดูนะก็ดูดู
น่าจะหวานทีเดียวลองมาดูใกล้ๆนะครับ
มา ทำไมมันให้ตีลาดด้วย
นั่งชุ่มฉ่ำทีเดียวนะครับ
ตัวนี้ว่าง
ก็เตรียมพร้อมที่จะกินนะครับ นั่งชุ่มฉ่ำทีเดียวนะครับ
เฮ้ยยกเราเตะมา
แต่ว่าอย่ากลัวพูดพูดเลยละ
เออ พูดละ
โอ้ย นั่งชุ่มฉ่ำเยอะมากนะครับ น่าจะหวานทีเดียวนะครับ
คนนี้น้ำลายไหลแล้วนะครับ
นั่งลาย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 ย้อย
ตัวเราเลยตัวเราโยนปานไม่บูด้วยตัวเราทำเลย เอออย่างนี้ โอ้โห
อุ้ย ก็เจอเคยน่าอิ่มอ่ะ
มอนี่กลัวหนึ่งว่าที่ลงออกมา
โอ้นางชุ่มฉ่ำมากนะครับ
มาเตะบอลหน่อยเดี๋ยวจะเออ อย่างนี้ ถ่ายรูปถ่ายไม่ถ่ายวิดีโออ่ะ
อืม
ด้วยตึ๊ดเลยด้วย
ว้ารอเว้ย
รอสิจงนะ
อืม
อ่ะเชื่อยังไงอ่ะ
อืม
อาซาบุบุกมีเนี่ยอาซาบอร์เนี่ย
ถ้ามีดีเลย
อาซามีดูด้วย
ไม่มีดูด้วยไม่มี
มา
ออนตาบนไหนวีวี
มาแล้วก็กินสับปะรดต่อนะครับ
เอาเลย
เอาเลย อร่อย นี่
โอ้ยเดี๋ยว
หวานนะครับ
แล้วเราดูป่ะเดี๋ยว
อ่าอร่อย รสชาติหวานดีนะครับ
ไว้ก็ปุยนะ
มากินสับปะรดกันนะครับ
บาจิตุลาโร
ก็ไก่จะหมดแล้วนะครับ
เอา
คนละชิ้นพอดีนะครับดิมาได้ เอาละ
เอาเลย
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชิ้นสุดท้ายได้เมียสวยนะฮะ หมดไปที่เรียบร้อย
อืม
อันนี้ไปทิ้งต่อนะครับ
อร่อยถึงใจนะอนามัยถูก
แล้วก็กีสับปะรดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ต้องขอจบแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ